ร้าน reaw decor นำเสนอเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง ชั้นวางของ พับเก็บ หรือพับเคลื่อนย้ายได้ ดีไซน์เรียบเก๋ ฟังค์ชั่นคุ้มค่าถึง 4 การจัดวาง ขนาดความลึกต่างระดับตามขั้น เคลื่อนย้ายจัดวางมุมไหนก็ง่ายแค่ยก ย้าย กางเฟรมขาและพับชั้น ใช้งานได้อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะวางโชว์ของตกแต่ง วางสินค้า วางของใช้ใกล้มือในห้องน้ำ เหมาะทั้งบ้านพักอาศัย ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือจัดบูธตามงานอีเวนต์ เคลื่อนย้ายง่าย ยืดหยุ่นต่อการปรับแต่งจัดวางตามแต่ละพื้นที่ หรือจะวางกระถางต้นไม้ในงานแต่งสวนไม้ประดับก็ได้ โดนน้ำได้ระบายน้ำดี ด้วยโครงชั้นไม้เว้นร่อง ขนาดกว้าง 47 และกว้าง 67 ลึก 36 สูง 1.26 เมตร วัสดุไม้สน ทำสีธรรมชาติ งานผลิตโดยฝีมือช่างไทย จุดเด่นที่ฟังก์ชันการใช้ พับเก็บเพื่อเคลื่อนย้ายได้ สนใจสินค้าเช็คราคา หรือเลือกชมสินค้ารายการอื่นๆ โทร 061-874-9853 หรือคลิกลิงก์ที่แนบมา